โอเคนะครับ ก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการตั้งค่า SCR Pro ยังไงให้ลื่นนะครับ อย่างคลิปที่แล้วนะครับ โอเคครับ อันแรกครับ ให้ดูอันแรกก่อนอื่นนะครับ ก็ดูที่ขวาบนครับ ให้เรากดมันจะมี2อันนี้นะครับ โอเค ให้เราติ๊กไปเลย ตอนแรกมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยว เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ให้เราทำงี้ ติ๊กนะครับ ติ๊ก โอเค เรามาดูแรกเลยที่วิดีโอนะครับ ให้ปรับเป็นไม่ต้องปรับก็ได้ครับ ถ้าไม่ปรับจะดีแต่ผมปรับเป็นงั้นแหละนะ อันกลางถ้าจะปรับก็ปรับมันกลางนะครับ อันที่2นะครับเป็น H264 นะครับ อันที่3เป็น 640 คูณ 400 นะครับ half อันนี้ปรับเป็น GPU ถ้ามี GPU บวกก็เอา GPU บวกนะครับ Brightness จะ 5 หรือ 10 ก็ได้นะครับ Frame Rate 30 นะครับ อันนี้ก็ติ๊กไปนะครับ แค่นี้คุณก็สามารถทำให้ลื่นได้แล้วนะครับ ผมจะมาลองดูนะครับ เพราะมันลื่นจริงอย่างที่ผมพูดไปหรือเปล่านะครับ เรามาเทสในเกม Minecraft กันเลยครับ ค้างเล็กน้อยนะครับ แล้วใครมันสร้างอะไรเยอะแยะแล้วเนี่ย นี่นะครับ เป็นไงฮะ เดี๋ยวต้องไปดูข้างล่างนะครับ Music Day โอเค นี่ครับ เป็นไงฮะ สังเกตเลยนะครับ ไม่กระตุกแต่ภาพจะไม่ชัดนะครับ เป็นไงครับนะ เดี๋ยวผมวนให้ดูเดิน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 เป็นไงครับ บอกระตุกเลยนะครับ สำหรับคนที่กระตุกนะครับ เห็นไหมครับ ไม่กระตุกแม้แต่นิดเดียวนะครับ แต่ก็กระตุกอะแหละ แต่ก็กระตุกน้อยมากนะครับ แล้วเครื่องก็ค้างครับ คลิปค้างมาแล้ว แล้วกันสำหรับนี้ก็สวัสดีครับ